สวัสดีครับวิดีโอชุดนี้มาดูร่มสามเรียงนะครับ เป็นแต้มเดิมๆที่คุ้นเคยนะครับ แต่ก็อยากเอามาเน้นย้ำนะครับ หลายๆท่านที่เดิน3ตัวเรียงเดินก่อน มักที่จะพลาดแต้มนี้นะครับ ก็คือจังหวะนี้แหละครับ แทรกเข้ากินนี่คือผิดมหันต์เลยนะครับ ผิดแบบอย่างมากเลยครับทำให้ตัวเองแพ้ไปเลยทั้งเกมเพราะตัวเดียวแท้ๆนะครับ 1 2 3 นะครับโอเคถึงตรงนี้เมื่อกี้ปุ๊บ ถึงตรงนี้ส่วนใหญ่คนอื่นถ้าเป็นคนอื่นนะไม่ใช่คนนี้นะเขาจะเดินต่อ ผมกินมานี่มานี่เขากินมานี่เราขึ้นไปนี่เราชนะเหมือนเดิมนะมีคลิปอธิบายไว้ที่ช่องคัมภีร์หมากฮอสแอปแดงนะไปดูได้นะครับกรณีที่เขาต่อมันก็จะเหลือ2ต่อ2แหละแต่เราจะเบียดแต่หงายจะเบียดชนะเหมือนเดิมไปดูคำตอบได้นะครับผมแต่ณที่นี้เรามาเปลี่ยนแปลงการเดินไม่ได้เพราะว่าเราบันทึกย้อนหลังจากการเล่นที่จบไปแล้วนะครับไม่สามารถเปลี่ยนแปลงการเดินได้เพราะว่าคนนี้เขาเดินแบบนี้นะครับผมก็ไม่แก้ไขได้นะครับแต่ถ้าใครอยากดูเฉลยกรณีที่ต่อ26 22จะเป็นยังไงให้ไปดูได้ที่ช่องคัมภีร์หมากฮอสในแอปสีแดงนะครับอันนี้ก็ชนะไปนะครับขอบคุณครับถึงตรงนี้ถึงแม้ว่าเขาจะเดินพอผมกินไปแล้วถ้าสมมติว่าเขาเดิน16มา11เราก็อย่ากินทางนี้แหละเราก็กินไปทางนี้นะครับ <laughs> เดี๋ยวจะแพ้เขาโอเคนะครับ